สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะตอนนี้มีข่าวด่วนนะผมนะฮะ KONAMI ปิดอีกแล้วนะครับผม แม่วันนี้นึกว่าจะไม่ปิดปิดนะฮะ เนื่องจากอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าปิดทำไมนะวันนี้รอบนี้นะผม ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสามไม่ใช่บ่ายโมงครึ่งนะผม บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะฮะ ก็ชั่วโมงนิดๆเอง ชั่วโมงกว่าก็โอเคนะผมกำลังจะเล่น matchday เลยเมื่อกี้ ปิดซะแล้วแหมโอเค ประมาณนี้นะผมนะปิดตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะครับ ก็ชั่วโมงกว่านะผม ค่อยว่ากันนะฮะ แล้วก็อันนี้คืออะไรวะอันเนี้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะอะไรสักอย่าง อ๋อ ปิดปรับปรุง ไม่ใช่ปิดอย่างนี้เป็นการบำรุงเฉยๆ บำรุงรักษาเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ก็อาจจะอ่า login ไม่ได้ ผูก ไอ ดีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ตอนกลางคืนนะ นะผม ตอนกลางคืนนะฮะ น่าจะตีหนึ่งแหละ ตีหนึ่งยันเท่าไหร่วะเนี่ย ตีห้าเหรอ ตีหกหกโมงเหรอให้ตีห้านั่นแหละนะผม แล้วก็อันนี้บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะผมปิดปรับปรุงนะฮะ อดเล่นอีกชั่วโมงกว่า <laughs> ก็รอกันไปนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะฮะ ส่วนใครจะปั๊ม จี พี หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.